สวัสดีครับขณะนี้ 23:56 น.เราอยู่กันที่ เอเวนิวเกษตรนวมินทร์แอบเห็นฉอชิง ทางนู้นครับทางนู้น เรามาดูกันครับใกล้ๆครับต้องระวังนิดนึง ไม่ทราบว่าคุยกับใครแต่คุยมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ เรามีข้อสงสัยว่าใช่คนที่คุยที่เขาไปดูหนังด้วยเมื่อวานหรือเปล่า เราจะเข้าไปใกล้ๆ ไม่ใช่คนอวดผีนะครับ ซูมครับซูม
ซูมไม่ได้
ซูมมือครับ
มันซูมไม่ได้อะ
อยู่ไหนไม่รู้
ดูมันเห็นดูมันเห็น